หมู2 ชิ้น
2 ชิ้นหลานสาว
ข้าวเหนียวอีก
ส่วนผมกับคุณท็อป
ครับ
เย็นนี้จะทำการรีโวกัน
ครับ ออกใหม่เลยนะ
ครับมาดูเรือคู่นี้
มันนิ่งนานแล้วสทไพศาล
เราเดินทางมาถึงคู่ที่8ตามตารางการแข่งขันเรือยาวกลาง
และ
ออกมาแล้ว
ดูสิว่าสจวิจักรเอาอะไรมาใส่ตัวเรือตัวเองในเมื่ออยู่ร่องน้ำแดงพายกับเรือหลวงพ่อเชื่อมหลวงพ่อพระคุมิพัฒน์ธรรมโสภิตร่องน้ำน้ำมันพายบทพายเบ็ดกับเรือจักรนารายณ์จักรนารายณ์เอาแล้วเว้ยพี่น้องชาวเสาเฮอเสาให้เรือบ้านเราหนีมาแบบสบายสบาย
ถ้าอย่างนี้สบายแน่นอนครับเพราะว่าพรวิพัฒน์อาจจะมาไม่เต็มร้อยไม่เต็มล้านครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรือหรือไม่ในเมื่อดูตามสายตาในน้ำเรือดีจักรนารายณ์ปีนี้ดูสิว่าเข็มขัดแชมป์เก่านั้นจะหลุดจากเอวหรือไม่ในฐานะเรือดีในประเภทยาวกลางเรือดีจักรนารายณ์สจดงวิจักรโพใบหนีมาแล้ว
หนีแบบสบายสบายสจวิจักรโพใบสจโดงบอกว่าวันนี้อัดเครื่องเต็มร้อยเต็มล้านเครื่องบินซิลก็เอามาอยู่เติมน้ำมันดีเซลก็เอามาไหวเพราะเครื่องวันนี้ใช้น้ำมันเครื่องบินเอาแล้วครับลองน้ำแดงนั่นคือจักรนารายณ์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 พรวิพัฒน์ไล่ตามติดตามมาดูสิว่าตามทันหรือไม่ทัน
ว่าแล้วสองพ่อลูกสจดงวิจักรโพใบกับคุณพ่อเสียชลิตเทโพใบบอกโดงเอ้ยของเราอยู่ฝั่งไหนไว้เที่ยวนี้ทำท่าหมาดีเว้ยทำท่าหมาดีในฐานะเจ้าภาพจักรนารายณ์จักรนารายณ์ตีแรงแซงหนีขึ้นมาหนีขึ้นมาหนีขึ้นมาพรวิพัฒน์ลงไปเชื่อมระหว่างเรือสจกับเรือพระเรือพระบี้แล้ว
เรือพระก็ถือว่าวันนี้ไม่ใช่วันพระเมื่อมาเจอเรือสอจอเรือพระก็ถือว่าวันนี้ นะครับเรือสอจอก็เก่งฉกาจครับก็หิ้วเรือพระเข้าเส้นชัย
กรรมการยกธงตัดสินให้จักรนารายณ์จักรนารายณ์เป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
ครับ